วันนี้เราจะมาทำแลบในการเจาะเลือดนะครับ เพื่อเก็บเป็นตัวอย่างเพื่อตรวจหาโรคนะครับก็คือการเจาะเลือดเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดอยู่หลาย ๆ ที่นะครับก็คือเราต้องเข้าโครงกันก่อนนะครับก็คือในส่วนของใบหูนะครับก็มีเส้นเลือดเหมือนกันนะครับ ในการให้น้ำเกลืออะไรอย่างเนี้ยนะครับและทีนี้ก็บอกว่ามีเส้นเลือดอยู่ที่โคนหางเหมือนกันนะครับและเส้นเลือดที่อยู่บริเวณเต้านมนะครับที่ไปหล่อเลี้ยงเต้านมในช่วงของช่วงท้องมันจะเห็นได้ชัดคือในในโคนมนะครับแต่ถ้าเป็นโคนเนื้ออาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับและทีนี้เนี่ยเส้นเลือดที่เราเจาะวันนี้นะครับที่อาจารย์สาธิตให้พวกคุณดูนะคือคือในส่วนของอะไรในส่วนของลำคอนะครับในส่วนของลำคอขนานกับหลอดลมนะครับขนานกับหลอดลมมีจะมีเส้นเลือดใหญ่อยู่เท่าหัวแม่มือนะครับขั้นตอนแรกในการปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องใช้แอลกอฮอล์นะครับในการชุบแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะครับสำลีนะครับคือเช็ดบริเวณที่จะนะครับฉีดนะครับในการที่จะเจาะนะครับขอโทษนะครับในการใช้คำผิดนะครับและทีนี้ก็มาในส่วนของที่เป็นนะครับจิงเจอนะครับตัวนี้นะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับ และทีนี้นะครับเราจะเช็ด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 ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเราเช็ดบริเวณที่ยาวนะครับตามขนานยาวนะครับเพื่อเชื้อโรคนะครับและทีนี้เราใช้หัวแม่มือของเรานะครับใช้หัวแม่มือของเราในการกดหาเส้นเลือดนะครับมันจะปูดขึ้นมานะครับด้วยวิธีการกดนะครับ วิธีการกดนะครับเราก็ต้องดูนะครับว่าเส้นเลือดมันอยู่ไหนนะครับดูซิว่าเส้นเลือดมันอยู่ไหนเราใช้วิธีการกดนะครับ เรากดดูกดดูนะครับกดหาเราต้องมีความมั่นใจก่อนนะครับว่านี่นี่คือเส้นเลือดนะครับ นี่คือเส้นเลือดนะครับและทีนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้เข็มนะครับใช้เข็มของเรานะครับเจอการที่ปากฉลามหายขึ้นมานะครับคว่ำแบบนี้ไม่ได้นะครับเราต้องหายขึ้นมานะครับเพื่อจะแทงนะครับ แล้วก็ต้องดูให้แน่ชัดก่อนนะครับแล้วก็ทีนี้ เราต้องบังคับโคไว้อยู่นิ่งนะครับ อ่า เนี่ยมันก็ออกมาแล้วนะครับเราจะเก็บไปประมาณสักสองซีซี นะครับ สองซีซีนะครับ ได้ไหมสองซีซีอ่าโอเคได้แล้วดังนั้นเราใช้สำลีเหมือนกันนะครับปล่อยนะครับแล้วก็ใช้สำลีนะครับกดบริเวณที่เจาะนะครับเพื่อห้ามเลือดตัวนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ได้มาแล้วนะครับตัวในตัวอย่างการเก็บเลือดนะครับตัวนี้นะครับวิธีการเจาะคือเจาะได้ง่ายๆนะครับเราดูขนานกับหลอดลมนะครับจำไว้เลยขนานกับหลอดลมนะครับแล้วก็ใช้มือหัวแม่โป้งนะครับอาจารย์ก่อนย้ำว่าใช้หัวแม่โป้งกดลงไปแบบนี้แล้วเส้นเลือดมันจะปูดหรือยังครับมันจะปูดออกมาแล้วมันจะรู้สึกว่ามันเต้นนะครับเหมือนหัวใจจะตึ๊บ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 ดังนั้นเจาะเข้าไปนะครับเจาะเข้าไปนะครับโอเค อาจารย์ขอฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับผมสำหรับการเจาะ เลือดนะครับเก็บตัวอย่างนะครับขอบคุณมากครับ